ถัดมาคุณวัชรพงศ์ค่ะคุณหมอบอกว่าอยากทราบนะคะว่าพอมีวิธีไหนบ้างที่นกพิราบจะไม่มาถ่ายเนี่ยนะคะบริเวณรอบบ้านรอบระเบียงหน้าบ้านขอคำแนะนำคุณหมอหน่อยค่ะ
แสดงว่าบริเวณนั้นเนี่ยมีอาหาร
อืมมาเลยมาใช่ไหมคะ
นะครับ เราให้อาหารเขาหรือเปล่า
อ๋อ
นะครับอันนั้นเป็นเรื่องที่ต้องระวัง
ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้บริเวณตรงที่เขาเข้ามาเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องทำการเก็บกวาดทำความสะอาด
ค่ะ
นะครับเพื่อไม่ให้มันมีเศษอาหารเข้ามา
อืม
นะครับต้องเคลียร์ออกไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นบริเวณที่เข้ามาเกาะเราก็ต้องคอยล้างประจำ
ค่ะ
ถ้าเราล้างประจำเนี่ยมันก็จะไม่มาเกาะมันจะไม่มายุ่งนะครับเพราะเหมือนกับมีคนไปรบกวนเขาอยู่ตลอดเวลา
อืม
นะครับแล้วนกพิราบเนี่ยจริงๆแล้ว
ค่ะ
วิธีการง่ายนิดเดียวเนี่ยก็คือตรงบริเวณที่เขาจะมาเกาะเนี่ยเราจะตั้งเป็นพวกเส้นลวด นะครับใช้เส้นลวดธรรมดานี่แหละ นะครับ ผูกเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นเขาลงมายืนไม่ได้
ค่ะ อืม
เพราะนกพิราบเนี่ยมันมีลักษณะก็คือบินมาแล้วก็ยืนยืนแล้วก็เดิน
ค่ะ
นะครับมันไม่เหมือนนกชนิดอื่นที่มันใช้ขาเกาะ กับกิ่งไม้หรืออะไรก็ตามนะครับนกพิราบมันเป็นนกยืนเพราะฉะนั้นบนหลังคาบ้านนะครับหรือตรงไหนที่มัน
อืม
เกาะได้เราก็ใช้เส้นลวดเส้นเล็กๆนะครับวางขึงไว้นะครับให้มันลงมายืนไม่ได้ลงมาเกาะไม่ได้
อืม ค่ะ
นะครับลงมาเดินไม่ได้นกพิราบมันก็จะไปเองนะครับ
ค่ะนะคะ